ก็ ขอขอบคุณนะคะ กระทรวงพม.นะคะ ที่ ท่านได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะเด็กชายขอบ ซึ่ง เด็กกลุ่มนี้ เราทำงานมาเกือบ ยี่สิบสี่ ปีละ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราเห็นครูน้ำเริ่มต้นจากการทำงานครูข้างถนนก่อนนะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของครูหยุย นะคะ เราเห็นเลยว่าเด็กเร่ร่อน ทั้งในประเทศไทยหรือชายขอบ มีสภาวะของ ความที่เขาไม่มีพื้นที่ บนสังคมในสังคมที่มันเท่าเทียม สิ่งหนึ่งที่ สำคัญมาก ในเด็กกลุ่มนี้ก็คือ เด็ก ไม่สามารถเรียกร้อง สิทธิ์ของตัวเองได้ เพียงเพราะเขาเป็นเด็กไร้สัญชาติ คำถามเมื่อกี้ว่า ครั้งหนึ่งเคยซื้อเด็กเท่าไหร่ ลองทายดูสิคะ สามร้อยบาทค่ะ เด็กหนึ่งคน และมากกว่านั้น ตอนตอนนั้นนี่คุณน้ำไปทำงานที่เชียงรายอำเภอแม่สายเหนือสุดชายแดนค่ะ เด็กที่นั่นเป็นเด็ก เร่ร่อน ชายขอบ ไร้สัญชาติ ท่านลองนึกถึงเด็กทั่ว ประเทศไทยค่ะ ที่มี ที่มีสภาวะเช่นนี้ มีเยอะนะคะตอนนี้เนี่ย ตัวเลขก็คือประมาณ หกหมื่น คน ฉันเคยทำงานกับยูนิเซฟ และเราก็ เคยต่อสู้เรื่องนี้เรื่องการที่จะ ลดเรื่องของ การค้ามนุษย์ เด็กสามร้อยบาทที่ซื้อมา รู้ไหมคะแม่ซื้อแม่ขายเพราะอะไร แม่ติดยาเสพติดอย่างหนักค่ะ กอบกับ สภาวะครอบครัวที่ ที่ไม่เอื้อต่อเด็กเลยก็คือพ่อและแม่ก็มี มีสามี แม่มีสามีใหม่ เขาคิดแป๊บเดียวละค่ะคนที่ ใช้ยาเสพติดมาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้วันนั้นเนี่ย ฉันคิดอย่างเดียวเลยว่า เราต้องเร็วกว่าเอเย่น ก็เลยตัดสินใจ ซื้อเขาตอนนั้นมีตังในกระเป๋าสามร้อยบาท ไม่รู้จะทำยังไงก็วิ่งวิ่ง รีบเอาไปให้บอกว่า ขอซื้อเถอะ ขอขอเอามาเลี้ยง ขอเอาเด็กมาเลี้ยงเถอะ เพราะเรารู้อยู่ว่าชายขอบชายแดนเราไม่สามารถมองว่าใครคือเอเย่น แต่โปรดจงรู้เถอะค่ะว่าสิ่งที่ เกิดขึ้น มันเกิดขึ้น ตลอดเวลาณตอนนี้ เด็กถูกขาย ก็ยังมีอยู่ สิ่งที่ดิฉันจะทำได้ ในฐานะของครูข้างถนน ครูที่ ต้องการอยากจะช่วยเด็กพวกนี้ให้หลุดจาก วงจร การค้ามนุษย์ ครูน้ำถึงเริ่มทำ มูลนิธิชื่อว่ามูลนิธิบ้านครูน้ำค่ะ เราอยู่ชายแดนเลยแล้วเราก็มีบ้านพักเด็กอยู่ตรงนั้น นึกถึงว่ามัน มันเรากำลังต่อสู้อยู่กับ ไม่ใช่ความโหดร้ายนะคะ แต่มันเป็นความโหดร้ายในใน ของโลกใบนี้ซึ่ง มีคนอีกมากมายค่ะที่เขาพยายามอยากจะ ซื้อหรือขายเด็กกลุ่มนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ หัวใจดวงหนึ่งถ้าไปถึง ต่างประเทศ ดวงละสามล้านนะคะ สามล้านบาทที่เขาจะได้ เพราะฉะนั้น ทำไมเขาถึงเลือกเด็กกลุ่มนี้เพราะเด็กกลุ่มนี้ไม่ได้มีสิทธิ์ไม่ได้มีเสียง ชีวิต เด็กคนหนึ่ง มันยัง จะอธิบายยังไงว่าอย่างหมาแมวอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็สามารถถูกทอดทิ้งทุกคนก็ดูแลได้ใช่ไหมคะ เก็บมาเลี้ยงแต่เด็กกลุ่มนี้ ถ้าเขาถูกขายไปเนี่ยมัน มันเงินสามร้อยบาทนี่มันน้อยกว่าสิ่งที่ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาอะค่ะ และดิฉันก็มีความรู้สึกว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ เพราะว่า คนที่จ้องจะ ซื้อขายเด็กกลุ่มนี้มีอยู่ทั่วตะเข็บชายแดน มูลนิธิเราอาจจะเป็นมูลนิธิหนึ่งที่ ช่วย และก็ดูแลเด็กกลุ่มนี้ และเราช่วยมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ไม่ต้องบอกหรอกนะคะว่าซื้อ มากี่คนแล้ว แต่อยากจะบอกว่า เราต้องเร็วกว่าเอเย่นซึ่งตอนนี้ การซื้อมันไม่ได้เป็นลักษณะ เป็นเงินที่เหมือนเมื่อก่อนนี้ เดี๋ยวนี้โอนกันก็ได้นะคะเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต่อสู้กับ วงจร กระบวนการค้ามนุษย์อีกยาวนานค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพียงเรื่องเล่าเล็กๆที่ให้ ที่ให้ครูน้ำได้มีพื้นที่ตรงนี้ได้ได้เล่าได้ได้พูดถึงการทำงานของมูลนิธิ สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะที่ท่าน เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับครู ได้ ช่วยเหลือเด็ก กลุ่มนี้ เพราะว่า ท่านไม่เคยพูดสักคำ ว่า จะไม่ช่วยเด็ก ไร้สัญชาติจะไม่ช่วยเด็กชนเผ่าจะไม่ช่วยเด็ก ที่ไม่มีที่ยืนบนสังคม ท่านเปิดโรงเรียนเพื่อให้เด็กๆกลุ่มนี้ได้เข้าไปดูแล นะคะ ก็ กราบ ท่านในหัวใจเสมอค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ